โอ้ยน้อยมึงไปไส
หนาวมาก็คิวออกเลย ไปทางหน้าตัว เอ้า มึงเป็นหยังเอียนนี่นะ
เจ็บ กูตกบันไดเลื่อน
มึงตกบันไดเลื่อน
อือ
ป๊าด มึงไปเฮ็ดท่านี่นี่ อู้ด
ก็ย่างไปซื่อๆ นี่แหละ
คนจะบ่หุ้มเบิ่งมึงวะ
สิมีไผเบิ่ง
อู้ย
บ่มีคนเห็นดอก
เป็นหยังสิบ่มีคน บักหลายกว่านะ บูด อายเขาเด้ ถ้าเขาฮู้มึงเป็นน้องผู้ใหญ่บ้านแฮงเขาซาแล้ว อุ้ย อีแสงตกคันไดเลื่อน
มันบ่มีไผเห็น
มึงเฮ็ดคือบ้านนอกนี่ไปตกคันไดเลื่อนเนาะ อุ้ย ไป สิพาไปหาอ้ายกู อุ้ย จะมันปึกเนาะ
เจ็บเด้
เอ้า มึงเป็นอิหยังอีแสง
มันตกคันไดเลื่อนมึงแม่ คุณว่ามันปึกนะอ้ายเอ้ย
โอ้ย อีบ้านนอกเอ้ย กูบอกมึงหลายเทื่อ สิไปไสน่ะ ให้น้อยพาไป
อุ้ย อายเขาแล้ว
เอ้า มันบ่ไปล่ะ ชวนมันไปมันก็บ่ไป
มึงยังเงือกๆ ง่างๆ อยู่
โอ้
ห่ามเอ้ย
คนเจ็บเนาะสิ มันยังมาซ้ำเติมอยู่
ฮู้ไปถึงไสอายไปถึงหั่น มึงก้าว ก้าวให้มันเป็นตัว ก้าว มึงสังเกตเบิ่งมันเลื่อนปุ๊บปุ๊บ มึงก็ต้องเอาขา
เออ
ก้าวไปทีละขา
มึงก็จับอันทางข้างไว้ เออ มึงก็เอียงจับแล้วมึงก็จับแน่น
ๆ มึงบ่ทันมึงก็หัวปิ้นลงไปถึงตัว คนบ่หลายปานหยังปู้ต่อ
มันบ่มีคนเบิ่ง
โอ้ย ไผจะไปเชื่อ
เฮ้ย บ้า
มันบ่มีคน
มีนะ เพราะว่า หรือว่าคนมันหลายหุ่ม มันอายทำท่าว่ามีคนเบิ่ง
มึงไปห้างใด
มันบ่มี สิได้ไปห้างใด
เอ้า บ่ไปห้างมันสิมีบันไดเลื่อน
เออ
อยู่เถียงนาเอาซื่อๆ น่ะ
เฮ้ย เถียงนาหยังมันสิมีบันไดเลื่อนอีห่ามึง
เออ ไฟที่หุงข้าวยังบ่มีละ มีไฟฟ้าอยู่ไส
เว้าบ้าไปแล้ว กูเป็นผู้ใหญ่บ้านครับ มีการก่อสร้างบันไดเลื่อน กูต้องฮู้
เออ
นายอำเภอต้องแจ้งกู หน่วยงานรัฐ อบต. เขาต้องมาแจ้งกูว่า เออ สิสร้างบันไดเลื่อนใส่นาเจ้าเด้อ
มันอยู่นาเฮานี่แหละ
มันบ่มีดอกอีห่ามึง
ทางไปนา
สิบ่มี
ไฟก็ยังบ่มีเนาะน้อยเนาะ
ทางไปนายังเป็นขุมอยู่ จะมีคันไดเลื่อน โอ้ย กูงึดตาย
ก็เถียงนาเฮาอันเด้
มึงอีนี่ตกบันไดเลื่อนจนสมองฟั่นเฟือน
เออ ต้องเอามันไปเช็คสมองแล้วเนี่ย
โอ้ย จุเจ้าอะนะฟั่นเฟือนน่ะ
ฮะ
จุเจ้าน่ะเว้าไปมั่วอยู่นาเฮาแหละ
มึงว่าฟั่นหยังก็บ่กิน
ฟั่นเฟือน โอ้ยเนาะ เออ
มึงเดี๋ยวกูพาไปเช็คสมอง
นั่นแหละ
มึงอาจสิกระทบกระแทกมากก็ได้
มึงล้มท่าใด มึงล้มท่าใด
บุ๊บไปทางนี้แหละ แขนกูจึงเจ็บ
โอ้ กูว่าแล้ว กูบ้านนอกคัก กูพามึงขึ้นหลายเทื่อแล้วมันบ่ โดด โดด ก็จ้อง ก็จ้อง
ถ้าว่ามึงขึ้นคันไดเลื่อนบ่เป็น มึงคือบ่ขึ้นคันไดเอา คันไดก็มีทางข้างๆ หั่น
ขึ้น มึงขึ้น
มันบ่แม่นคันไดเลื่อน อยู่ห้างอะนะ มันคันไดอยู่นานี่
คันไดอีหยัง
คันไดนาเฮานี่น่ะ อยู่
คันไดขึ้นเถียงนาเนี่ย
เออ
มันสิเลื่อนจังได๋ กูก็ค้างไว้ซื่อๆ มันบ่ได้เลื่อนนี่ล่ะ
อีหยังสิบ่เลื่อน เหยียบขึ้นมาแล้วก็เลื่อนปุ๊บไปทางข้าง นี่ มันก็เลื่อน
จะไปตอกกะปูติ
บ่แล้ว เอา มันบันไดเลื่อนอยู่ในห้างขึ้นลง ขึ้นลงติ
โอ้ บ่แม่น บันไดเลื่อนอยู่ห้าง ห้างยังสิมีเหล็กตะปู
<laughs> กูนึกว่าบันไดเลื่อนอยู่ในห้างอีห่า
เป็นย้อนเจ้าหั่นแหละเฮ็ดบ่ดีน่ะ
เอ้า กูก็ยังเฮ็ดบ่แล้ว มันซ่อมใหม่
สิไปฮู้ว่าเฮาก็ย่างขึ้นเมือมันก็เลื่อนไปทางข้างปุ๊บ
มึงขึ้นคันไดมันก็ยังเอาไปทางนี้ เออ ไปซื่อๆ ตัว เมื่อจังซี่มันก็ไปทางข้างตัว
จับคันได
มันเลื่อน
มึงสิฟ้าวไปหยังกะดอกกะเดี้ยแท้
เอ้า ก็ว่าสิฟ้าวไปเบิ่งหมอลำมาเด้
หมอลำคณะหยัง
เอาเดือนเพ็ญอำนวยพรหั่นเด้
อีหยังก็
เอาเดือนเพ็ญอีหยังหั่นน่ะ ฮ้องเพลงทาสเจ้าชู้อีหยังหั่นน่ะ
เดือนเพ็ญ เดือนเพ็ญอำนวยพร
เออ นั่นแหละ เฮาไปงานลุ่มหั่น เขาเจ้าบอกว่าแสงไปบ่ ผู้ใดก็ชวน เฮาก็ฟ้าวมาแต่งตัวแล้วขึ้นเมือคันไดก็เลื่อนปุ๊บ ได้ไปเบิ่งซ้ำหมอลำน่ะ
เออ เมื่อคืนผู้ใดร้องเพลงเดือนเพ็ญอำนวยพร
เฮา
ว่ามึงก็ร้องก็เป็นติ
กูเป็นแล้ววะ
โอ้
ม่วนบ่ ม่วนบ่
มึงก็ร้องเดือนเพ็ญเป็นอยู่ติ
ก็เป็นแล้วเนาะ เป็นจังได๋ ม่วนบ่
คืออยู่
คืนวะ คือเดือนเพ็ญแม่นบ่
คือสิตาย คือสิตายนี่แหละ
ไม่พอเจ้า เจ้าชู้เหลือเกินเหลือเกิน
ไปเรื่อย
คืออยู่เมื่อคืนเนี่ย
แล้วเขาก็ได้ทิปอยู่เด้
กูฟังอยู่เมื่อคืนนี่ก็ได้
เขาให้ตั้ง 100 เอาอีหล่ะ ลง
ดีแล้วเขาบอกเกือบฟาดขึ้นไปนำน่ะ
แล้วเขาถามมึงว่าเป็นน้องไผนะ
น้องผู้ใหญ่บ้าน
เอาจักท่อนดู ไม่ใช่ไม่รู้ดู คือมึงลองขึ้น
บ่
ลองดู
ร้องจังซี่ ไม่ใช่ไม่รู้ว่าเธอจะสู้ไหนไปเรื่อย
คือกัน มึงก็ร้องคือ
คือหยังอะ
คือสิตายนี่ ไป ฟ้าวไปนวดแขน ซุมปอบ โอ้ย
เบิ่งซ้ำเดือนเพ็ญนะ
กูก็ฟ้าวไปแต่งตัวไปเบิ่งหมอลำอีกกันมื้อแลง
เอ้า มึงบ่ไป มึงอยู่นำกู
บ่ มึงเจ็บแขนอยู่เฮือน ระวังนะ